ได้ ลิ้นตา เมื่อได้รู้ว่า เธอและเขามีอะไรกัน ไม่เคยคิดย้อนวันว่า ว่าคนใกล้ตัวที่สำคัญจะเอามีดกรีดกลางหลังให้ฉันแทบต้องตายต่อหน้าฉันแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามนั้น แต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบา อยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาไปมาเสียหัว เหมือนโดนน้ำแรงแทง ที่กลางหัวใจ เรี่ยวแรงหมดไป เมื่อได้เห็นเขาต้องตาย ไม่คิดว่าเขาและเธอจะทำให้ฉันต้องยอมน้ำตาไม่คิดว่าคนในสายตาทำกันได้ลง ตอนนั้นฉันแกล้งทำ เหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามนั้น แต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา โอ้ยมันเจ็บไม่เบา อยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาไปมาเสียหัว เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากนิ่งตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาไปมาเสียหัว ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับเพลงเมื่อสักครู่นะคะคือเพลงสวมเขานะคะ ถ้าใครชอบฟังนะคะก็ขอกันเข้ามาที่คลื่น 94.5 ได้นะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ชาร์ตอันดับหนึ่งนะคะก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนนะคะที่ ขอกันเข้ามานะคะทาง 94.5 วันนี้ดีใจมากค่ะได้มาสนุกฟันแฟร์ที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับเพลงต่อไปเอาเป็นเพลง ให้สมกับชื่อคลื่นด้วยดีกว่าเพลงสนุกสนุกนะคะไปฟังกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะมาเพลงอะไรค่ะ ถ้าอยากเต้น stand up ขึ้นมาได้เลยนะคะ อ่ะ คนแคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up มันสั่นมันหวั่นมันไหวเมื่อเธอเพลอใจบอกความในให้ทราบมันร้อนมันโดนไฟเผาก็เปลี่ยนเป็นหนาวเมื่อเขาขยับ ใจหายวาบคนแคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up นั่งใกล้ๆหายใจรถต้องคอมันเสียวจริงหนอมันเหมือนบางต่อกันฉับ ใจเต้นเหมือนดังกองเพ งไม่เคยจะเป็นวันนี้ยอมรับ เป็นหนุ่ม รอของฉันทำให้ไว้วันจนคนแขน stand up คนแขน stand up อยากบอกให้ทราบขยับหน่อยได้ไหม ห่างอีกนิดจะคิดเรื่องกันใหญ่ กระเถิบอีกหน่อยแล้วถอยไปให้ไกลใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up คนแขน stand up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  ใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up ใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up นะคะ นั่งใกล้ๆหายใจรถกันคอมันเสียวจริงหนอมันเดินบังต่อฟันสับ ใจเต้นมันดังกองเพลงไม่เคยจะเป็นวันนี้ยอมรับ แฟนหนุ่มหลอกฉันทำให้ไว้วันจนคนแขน stand up คนแขน stand up อยากบอกให้ทราบขยับหน่อยได้ไหม ห่างอีกนิดสักนิดเส้นเป็นยังไง กระเถิบอีกหน่อยและถอยไปไกลๆใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up คนแขน stand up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  ใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up ใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up คนแขน stand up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  ใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up ใกล้เธอที่ไรและคนแขน stand up ใกล้เธอที่ไร คนแขน stand up ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอไปเชิญรับชมรับฟังกับศิลปินท่านต่อไปเลยนะคะพี่หนิมค่ะ